แล้วไม่ชอบค่อยกลับมาซื้อเจ้าเก่า อย่างนี้ก็คิดไม่ถึง หรือที่เพื่อนซื้อข้าวแล้วให้เงินเกินบอกชาวนาให้ไปทำบุญ ชาวนาปลูกอ้อยด้วย ขายน้ำอ้อยก็เอาเงินซื้อน้ำอ้อย ของตัวเองแล้วขนไปแจกเด็กๆ โรงเรียนในชุมชน เด็กๆได้กินน้ำอ้อยอย่างมีความสุข คิดได้ยังไงคิดไม่ถึงจริงๆ ได้สองต่อแค่ฟังเรื่องราวเราก็มีความสุขตามไปด้วย ช่วยเขาขายข้าวได้ความคิดดีๆเยอะเลย นี่เป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ที่เราจำได้ ยังมีอีกมากที่เรียนรู้จากเพื่อนคนรู้จัก นี่อาจเป็นเรื่องเล็กน้อย ถ้าเรื่องเล็กๆยังเรียนไม่ได้จะไปเรียนเรื่องใหญ่ๆได้อย่างไรกัน และเราจะเรียนรู้ไม่ได้ถ้าไม่รู้จักการชื่นชมคนอื่น อาจารย์บอกเราเสมอว่าเราโง่ และเชื่องช้า ตอนแรกก็ไม่ยอมรับนะทุกโรงเรียนต้องสอบเข้าทั้งนั้น โง่จะจบมทได้ไงวะโกรธอยู่ แต่เวลาอยู่ในกลุ่มคนฉลาดฉลาดเราก็เริ่มเข้าใจ มีนักศึกษาคนหนึ่งจบจากสแตนฟอร์ด อเมริกาเป็นคนจีนมี ไอ คิว เฉลี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ เขาดูเงียบๆแต่ถ้าได้พูดได้แสดงเหตุและผล จะทึ่งในความคิดของเขา มีความคิดที่ละเอียด กว้าง ลุ่มลึก มีกระบวนการอธิบายได้ดี และเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ฟังแล้วต้องยอมรับว่าเขาเก่งจริงๆ อีกหลายคนทั้งไทยและฝรั่งพวกเขาคิดไปทั้งไกลทั้งกว้างทั้งลึก หลายๆครั้งที่อาจารย์ถามเราว่าเข้าใจไหม เราก็บอกว่าเข้าใจอาจารย์ให้เราอธิบายก็อธิบายแบบตื้นๆ ประมาณว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง อาจารย์จะสาธยายให้ฟังไปไกลขนาดที่ไม่มีปัญญาจะคิดออกได้ และยังเชื่อมโยงกับเรื่องอื่นได้ ก็เลยยอมรับว่าโง่จริงๆ อาจารย์บอกเสมอว่าไม้ยาวอย่างลึกไม้สั้นอย่างตื้น จริงๆอาจารย์จะสอนให้ลดอหังกา อีโก้ตัวเบ้อเริ่มลงไป และบอกว่าฉลาด ยังไงก็สู้ความขยันความอดทนไม่ได้หรอก และทำความดีไปเรื่อยๆ ไม่งั้นจะมีนิทานสอนเด็กเรื่องกระต่ายกับเต่าทำไม หลังๆไม่เคยใส่ใจว่าจะโง่แค่ไหน ฉลาดแค่ไหนเรียนรู้ของเราไปเรื่อยๆจากคนรอบข้าง ประสบการณ์ต่างๆหมาก็เคยเป็นครู ต้นไม้ใบหญ้าและตัวเอง ก็พบว่ากิเลสยอกย้อนแค่ไหน นอกเหนือจากความฉลาด ก็คือจิตใจที่ดีงามที่เราจะยังไม่ถึง อย่างที่เพื่อนที่เขาจิตใจดีซื้อข้าวไปแจกคนด้อยโอกาส เป็นจิตที่ประณีตที่เรายังไม่ลงถึง จิตประณีตนี้หมั่นขัดเกลาตัวเองทำความดีไปเรื่อยๆ เสียสละคิดถึงคนอื่นจิตจะละเอียดประณีตขึ้นไปด้วย คนจิตประณีตเข้าถึงความดีต่างๆได้ง่าย ยังจำคำสอนของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ก่อน ท่านบอกว่าความกตัญญูกตเวที คนจิตไม่ประณีตจะเข้าไม่ถึง ขอบคุณที่ติดตามและรับฟัง ปิยะรักสตอรี่ พบกับปิยะรักสตอรี่ได้ใหม่ ในตอนต่อไปนะคะ